โอเคครับทุกคนครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับมีคนบอกชื่อพี่ชื่อเชยจังครับยอมรับครับผม เพราะว่าพี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่องว่าอะไรนะครับก็เลยแบบเอาชื่อตัวเองนี่แหละวะอะไรประมาณนี้โอเคครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าพี่จะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะครับ Stand ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า นี่มันมีชื่อว่าทักนะครับทุกคนครับทักอะไรประมาณนี้ <laughs> ต้องมะนาวต้องเข้าแล้วนะสปอนเซอร์แบบยาอมต้องเข้าแล้วนะครับคือถ้าสมมุติมันเป็นทัก2เนี่ยมันก็จะมีชื่อว่าทักอะไรประมาณนี้ถ้าทัก3ก็ทักแต่ถ้าทัก4เนี่ยนะครับร่างสุดยอดเลยมันจะมีชื่อว่าทักอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> หลอนแล้วนะอันนี้แบบอัดคลิปเยอะนะครับโอ้โหสมองไปหมดแล้วโอเคทุกคนก็คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำตั้งแต่ทัก1ทัก2ทัก3ทัก4เลยนะครับว่าไอ้ทักตัวนี้เนี่ยมันหาได้ยังไงนะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูด้วยเนาะว่าแต่ละร่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับมาทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไอ้ทักตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคนมันสามารถหาได้จากธนูเรืองแสงอย่างเดียวนะครับย้ำนะครับว่าธนูเรืองแสงอย่างเดียวเท่านั้นธนูธรรมดาเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับที่เราจะได้ทักเลยเนาะนี่เดี๋ยวผมให้ดู <laughs> ไม่รู้ว่าในตัวมีสักอันนึงหรือเปล่านี่สามารถหาได้จากธนูเรืองแสงเท่านั้นนะครับแล้วไอ้ทักเนี่ยมันจะมีโอกาสอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ 1% เอ้ยไม่ใช่สิ 5% ครับทุกคนครับมันมีโอกาสออกเพียงแค่ 5% เท่านั้นแล้วยังต้องเป็นธนูเรืองแสงอีกนะครับธนูธรรมดาไม่มีเนาะ โอเคพอเราได้มาแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนนี่มันจะเป็นแบบเบบีนะฮะ <laughs> มันเป็นเอเลี่ยนอะเหมือนหนอนเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกคนดูดิ มีมันพูดได้ไหม มันพูดไม่ได้นะทุกคนไอตัวนี้เนี่ย มีท่าโพสส่วนตัวไหมไม่มีนะครับมาทุกคนเรามาดูตัว M กันหน่อยกด M ขึ้นมาครับ นิสัยที่ผมได้มาเนี่ยเป็น demon เลยนะทุกคนผมบอกเลยว่าตีโคตรแรงตีแบบรองลงมาจาก Legendary เลยมั้งทุกคนนิสัยอันนี้เนี่ยแต่ครับแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่ damage เนาะให้โฟกัสที่ skill การใช้งานจะดีกว่านะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยที่ไม่เหมือนกันมีเลเวลที่ไม่เหมือนกันนะครับ damage มันก็จะคลาดเคลื่อนเนาะมันแล้วแต่คนเนาะทุกคนก็เอาเป็นว่าดูแค่ค่าที่ผมจะบอกแล้วก็ดูแค่ skill ก็พอละกันนะครับนี่ครับทุกคนปกติแล้วอ่ะตัวละครพวก Stand อ่ะมันจะสามารถโอร่าได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะโอร่าไม่ได้เนาะเพราะว่าอะไรครับตัวเลขเนี่ยมันเป็นศูนย์เลยนะมันโอร่าไม่ได้สักวิเลยครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับทัก1เนาะทัก X1 น่ะมันถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ tier B บวกนะครับทุกคนครับอันนี้ย้ำนะครับว่าทัก1เนาะโอเคทุกคนนี่มันก็จะประมาณนี้แหละสำหรับ Stand ตัวนี้นะครับมาทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมี skill อะไรบ้างนะครับ มันต่อยธรรมดาได้ไหมครับ ต่อยธรรมดาได้ครับผมคลิกขวา คลิกขวาไม่ได้ทุกคน เฮ้ย มันไม่มีหมัดหนักหรอ Tusk Act 1ไม่มีหมัดหนักครับทุกคน มีแต่คลิกซ้ายอย่างเดียว แล้วก็ skill E ครับ ไม่มี เฮ้ย skill E มี แต่ว่า skill E จะเป็นการยิงปืนครับ แต่มันจะยิงกระสุนพร้อมกันทีเดียว 3 นัดเลยเนาะ แล้วก็ skill R มีไหมครับ skill R ไม่มีครับ skill T ก็ไม่มี Y ก็ไม่มี skill F ครับ skill F ไม่มีนะ skill G ครับ เป็นการป้องกันปกติเลย แล้วก็ skill H ครับ H ก็ไม่มี J J ไม่มีอีก โอ้โห สรุปแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีแค่3 skill เท่านั้นนะครับทุกคน เอ้ย 4 สิ มี E G แล้วก็ Z X นะครับ E G เนี่ยมันมีทุกตัวอยู่แล้วเนาะ นี่ครับทุกคนเห็นไหม skill E เนี่ยมันก็จะเป็นแบบยิงปืนแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ skill Z ครับ skill Z ก็ยิงปืนเหมือนกัน แต่เราจะสไลด์ได้แบบนี้ นี่เอาไว้เคลื่อนที่ได้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ skill Z แต่ผมชอบนะ มันเอาไว้เคลื่อนที่ได้ดีนะครับ แต่ครับแต่มัน cooldown นานมากเลยแต่ละ skill เนี่ย ต่อไปครับ skill X นะครับทุกคนครับ skill X เป็นแบบนี้ นี่แค่นี้เลยทุกคนไม่มีอะไรมาก skill E อีกรอบนึง skill Z ครับ นี่เห็นไหมเคลื่อนที่ได้ไปแล้ว ไปแล้ว เอาดิ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าถามว่า Tusk Act 2ทำยังไงครับทุกคน Tusk Act 2เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมี item ชิ้นนี้เลย มันเป็นกระดูกครับ เราต้องกินชิ้นส่วนแขน เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวต้องกินแขนเข้าไปก่อนเนาะ นี่ครับทุกคนครับ ต้องกินกระดูกที่มันเป็นชิ้นส่วนของแขนเข้าไปนะครับ แล้วถ้าถามว่าไอ้กระดูกอันนี้เนี่ยมันหาได้จากไหนครับ กระดูกอันนี้เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเช็คเวลาเซิร์ฟเวอร์เลย กด M ขึ้นมาครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู มันจะมีเวลาเซิร์ฟเวอร์บอกอยู่ตรงนี้นะครับ คือบอสเนี่ยมันจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงครับทุกคนครับ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิด1ครั้ง ซึ่งถ้าถามว่าเกิดตรงไหนครับ นี่เกิดตรงนี้ ตรงเมาส์นี่ เห็นไหม เนี่ยตรงที่ผมวิ่งมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแล้วกันว่าหน้าตาบอสเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อีก6นาทีเนี่ยมันก็จะเกิดแล้วเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยบอสก็เกิดแล้วนะครับ รอจนค่ำมืดกันเลยทีเดียว นี่มันจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง และนี่เนี่ยก็คือหน้าตาของบอสมันก็คือไอ้ truck นั่นแหละทุกคน <laughs> แต่มันเป็น truck 4นะครับ คือตีตัวนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะ drop ลำตัวนะครับ แล้วก็แขนเนาะ นี่อันนี้แขนนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด อันนี้เนี่ยเป็นลำตัว ส่วนหัวเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงเนาะทุกคนว่ามันหายังไงนะครับ แต่สรุปแล้วเนี่ยไอตัวนี้มันจะ drop แค่2อย่างเนาะ คืออย่างแรกเนี่ยมันจะสุ่มนะครับว่าจะ drop หรือไม่ drop เนาะ แล้วก็อันที่2เนี่ยก็สุ่มอีกครับว่ามันจะ drop เป็นแขนหรือจะ drop เป็น ลำตัวนะครับทุกคนครับ ไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมันสามารถตีได้ทั้งหมด5นาทีนะ ถ้าสมมุติว่ามัน35 36อะไรเป็นเงี้ยนะครับ บอสมันจะหายไปเลยเนาะทุกคน เราต้องเช็คเวลาดีๆ แล้วก็ มาตีเนาะหลังจากที่ทุกคนตีบอสจนมัน drop ไอ้แขนอันนี้มาแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ทำการกินแขนอันนี้ไปเลยนะทุกคนมันจะกลายเป็น Tusk Act 2นะครับ แต่ครับผมขอเช็คอะไรอย่างหนึ่งผมขอเช็ค perk นิดนึงนะครับเผื่อ perk มันจะเปลี่ยนเนาะอันนี้ทุกคนจำ perk ตรงนี้ไว้นะเดี๋ยวผมอัพไปเลยแล้วกันเนาะนี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าพอเราเปลี่ยนเป็น Tusk Act 2แล้วเนี่ยมันจะ perk มันจะต้องอัพใหม่หรือเปล่า หรือ perk มันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับโอเคมาทุกคนพร้อมไหม3 2 1แทงไปเลยครับ นี่ แล้วก็กด yes เรียบร้อยทุกคนครับ เป็น Tusk Act 2แล้ว เดี๋ยวดูนะ นี่มันเปลี่ยนร่างแล้วทุกคน มันเป็นอะไรอ่ะ มันกลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้ว เฮ้ย มันมีรูปร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วครับ ทุกคนเห็นไหม ไหนดู perk หน่อยครับ เช็ค perk หน่อย perk ก็เท่าเดิมครับ อัพไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เรามาดูตัว M กันหน่อยครับ ตอนนี้เนี่ยจาก tier B บวกนะครับ กลายเป็น tier A บวกแล้วเนาะทุกคน มาครับ ตอนนี้ก็ชื่อก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น Tusk Act 2นะฮะ รีวิว Tusk Act 2นะฮะทุกคนครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะ มีแค่ skill R นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา skill เดียว ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลย คลิกขวาไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น skill E นะครับ นี่ skill Z นะครับ skill X ก็เหมือนเดิมหมดเลยเนาะ แต่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือไอ้ skill R ครับ skill R เนี่ยมันจะเป็นกระสุนทองคำนะทุกคน เดี๋ยวดู damage นะ โคตรแรงอะ่ะ โอ้โห200กว่า golden อะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ ทุกคนครับ ผมไม่รู้เนาะว่ามันเป็นก้อนพลังงานอะไรนะครับ แต่ที่รู้เนี่ยมันเพิ่ม skill R มาอย่างเดียว โอเค มันก็มีแค่นี้แหละทุกคน Tusk Act 2อะต่อไปครับ Tusk Act 3ถามว่า Tusk Act 3ทำยังไงครับ ก็เหมือนเดิมครับทุกคนไปตีบอสตัวเดิมเลยตัวที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละ ที่ว่าตีแล้วมัน drop ลำตัวนะครับ นี่ลำตัวมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เนี่ยจะไป Tusk Act 3แล้วนะทุกคน พวกเราพร้อมที่จะไป Tusk Act 3กันหรือยังครับผมพร้อมแล้วนะ ผมว่าผมไม่ลืมรีวิวอะไรแล้วนะทุกคน perk อะไรก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับ โอเคเราก็ทำการรับประทานอันนี้ไปเลย มันจะใช้เลเวล 45 นะ แขนก็ 45 เหมือนกันนะครับทุกคนครับ กินเข้าไปเลย นี่ตอนนี้เนี่ยเรากลายเป็น Tusk Act 3แล้วทุกคน เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ Tusk Act 1 Act 2ยังเฟี้ยวกว่าเยอะเลยโอ้อะไรครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยมันคือตัวอะไรกัน อย่างแรกที่เราควรดูเลยเนี่ยนะครับ ทุกคนกด M ขึ้นมานี่วิตอนนี้เลือดเป็นพันแล้วอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราขึ้น tier S แล้วเนาะ จาก tier อะไรอ่ะ B บวกนะครับ ตอนนี้กลายเป็น tier S ละ คือแบบก้าวกระโดดมากครับ ต่อมาครับมาเช็ค perk นิดนึง perk ก็ยังเหมือนเดิมครับทุกคนครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับ skill ของ Tusk Act 3นะครับทุกคนครับก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมามากมายเนาะมี skill F skill เดียวนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเลือดกับความแรงของ skill นั่นเองนะฮะนี่ทุกคนดู skill Q นะ เบ้งเข้าไปเอาไม่ใช่ skill Q skill E skill R แต่ผมเพิ่งสังเกตนะว่าไอ้ทักเนี่ยมันให้เราต่อยเองนะครับเห็นไหม มันไม่ได้ชกให้เรานะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มี skill E ด้วยมั้งมันใช้หมัดไม่เป็นหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ผมไม่รู้นะคะว่าในเมะมันเป็นยังไงเนี่ยใครที่มีความรู้เกี่ยวกับอนิเมะเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าความสามารถในเมะมันเป็นยังไงแล้วก็ความสามารถในเกมเนี่ยอาจจะมีตรงไหนพูดตกหล่นไปก็สามารถแก้ไขได้นะครับมาครับทุกคนเรามาดู skill F กัน skill F ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับคือมันเนี่ยจะทำให้ศัตรูมึนงงอยู่ประมาณ 3-4 วินาทีนะครับเดี๋ยวทุกคนฟังเสียงนะนี่คือแบบมันจะใช้ teleport ก็ได้นะใช้พุ่งเข้าไปหาศัตรูก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ ฟังเสียง เห็นไหมคือมันมึนงงอยู่นะทุกคนที่มันนอนอ่ะเห็นปะ เฮ้ยกดผิดเดียวกดผิดเดียว มาดี มาดีมาดี Act 3นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะมี skill F ที่เพิ่มเข้ามา skill เดียวนะครับกับเลือดเยอะแล้วก็ความแรงของ skill นั่นเองแค่นี้เลยครับแล้วเราเนี่ยพร้อมจะไปเป็น Tusk Act 4กันหรือยังครับ Tusk Act 4เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะนี่ผมจะบอกว่า Tusk Act 4เนี่ยทำยังไงครับก่อนอื่นเลยคือนี่ item ที่เราจะต้องใช้ครับก็คือหัวกะโหลกนั่นเองนะฮะทุกคนครับหัวกะโหลกหาจากไหนครับมาตามผมมาเลยครับ สำหรับหัวกะโหลกนะครับนี่ทุกคนบอสโจบาน่ามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็นี่เลยครับ ข้างในนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นจุดในการตีบอสกันละกันนะทุกคนเนี่ยไอจุดนี้เนี่ยบอสนะครับมันจะเกิดทุกๆ20นาทีนะแต่ตรงนู้นเนี่ยมันจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงแต่ตรงนี้ทุกๆ20นาทีนะครับทุกคนครับสถานที่ที่เราจะไปรับ quest นะครับทุกคนครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงบอสโจทาโร่เลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีเนี่ยเป็นอย่างแรกเลยนะทุกคนเราเนี่ยจะต้องมีเลเวล90ขึ้นไปครับไม่งั้นเราจะเข้าไปข้างในไม่ได้เนาะเพราะว่า NPC รับ quest เนี่ยมันอยู่ข้างในนะครับโอเคพอเราเวล90แล้วใช่ไหมเข้าได้ก็เข้าเลยครับ yes แล้วมันก็จะ teleport เราไป นี่ทุกคนครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ NPC ก็ยืนอยู่ตรงนี้เลยทุกคนใกล้ๆครับ เราก็รับ quest จากมันเลยครับคือ quest ของมันเนี่ยนะครับมันจะให้เราเนี่ยไปฆ่า player นะครับทั้งหมด100คนให้เพื่อนมาช่วยก็ได้นะทุกคน นี่นะฮะทุกคนครับสำหรับ quest ที่ฆ่า player 100คนเนี่ยก็ให้เพื่อนเพื่อนหรือใครก็ได้นะครับมาช่วยก็ได้เนาะนี่อันนี้เนี่ยก็เป็นเหล่า FC ของผมเองนะครับมาเดินในเซิร์ฟธรรมดาแล้วก็เจอเนาะ นี่เลยรายชื่อของน้องเขานะครับน้องเขาบอกว่าอยากออกคลิปเนาะก็ตามนี้เลยครับน้องๆ เขาก็มาเป็นกระสอบทรายให้ผมทำ quest นะผมจะได้ทำ quest เสร็จเร็วๆนะฮะทุกคนครับโอเคเริ่มเลย โอ้โหไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับทุกคนดู skill มันดิ โหขนาดนี้นะฮะโอ้โห ขอบคุณน้องๆเขาด้วยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนสงสัยนะครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราตีไปทั้งหมดกี่คนแล้วนะทุกคนก็ให้เราเนี่ยนะครับเข้ามาในนี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เข้ามาคุยกับ NPC ครับมันจะมีตัวเลขบอกเราเนาะทุกคนเห็นไหม Go Q 29 มนะครับก็คือ Q อีก29 คนนั่นเองเนาะตอนแรกอะตอนรับ quest มามันจะเป็น100ใช่ไหมแต่ถ้าเรากลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นการเช็คเนาะว่าเราเนี่ยเหลืออีกกี่ตัวเนาะผมก็เหลือ29ตัวนะครับผมจะมาคุยให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอาจจะมีบางคนสงสัยนะครับว่าพี่ครับผมเข้ามาแล้วมันออกยังไงก็คือรีตัวเลยครับง่ายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนไอ้ quest อันนี้เนี่ยที่ฆ่า player 100 คนนะครับใช้ stand อะไรก็ได้ไม่จำเป็นที่เราเนี่ยจะต้องใช้ Tusk นะครับทุกคนครับไอ้ Tusk เนี่ยเราเอาวัตถุดิบมันมากินเพื่อเปลี่ยนร่างเฉยๆนะฮะในการทำ quest เนี่ยไม่เกี่ยวนะทุกคนโอเคฮะทุกคนฮะและในที่สุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ฆ่า player ครบ100 คนแล้วนะครับแล้วก็กลับมาคุยกับตัวนี้เหมือนเดิมเนาะนี่เห็นไหมมันก็จะให้ซื้อกระโหลกแล้วนะครับทุกคนครับผมต้องบอกว่า quest นี้เนี่ยทำครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเราไม่ต้องทำอีกแล้วเนาะแล้วเราเนี่ยเวลาเราอยากได้กระโหลกเราก็แค่มาซื้อนะครับหรือถ้าจะให้ง่ายจริงๆนะทุกคนเอาแบบว่าเลเวลไม่ถึง90ก็ทำได้นะครับก็คือให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนนะครับเพื่อนที่เล่นนำเราไปแล้วนะครับเพื่อนที่แบบว่าเข้ามาซื้อกระโหลกได้อะให้เพื่อนแบบวานให้เพื่อนซื้อกระโหลกให้หน่อยนะฮะ ซึ่งพี่เองเนี่ยน้องเขาก็ให้กระโหลกพี่มาเนาะพี่เพิ่งมาทำ quest ให้ทุกคนดูเมื่อกี้เองนะฮะวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีลัดที่ง่ายที่สุดแล้วเนาะแบบโคตรง่ายเลยทุกคนไม่ต้องไปทำ quest เองด้วยแต่ว่าทำไว้เองก็ดีเหมือนกันครับทำครั้งเดียวเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลับมาทำอีกแล้วเนาะเราสามารถกลับมาซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนครับคือว่าผมมีอะไรจะมาสารภาพคือผมเนี่ยได้ทำการอัดคลิปไปแล้วนะทุกคนผมแบบพูดอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอะแล้วก็กินกะโหลกเข้าไปนะครับมีแบบว่าการนับเขาดาวด้วยเนาะกินกะโหลกให้เป็น Tusk Act 4นะครับสรุปทำไมครับไม่ได้อัดคลิปนะครับทุกคน <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนะครับโอ้โหอุตส่าห์เขาดาวแบบพูดเขาดาวกับคนดูเลยนะแต่ไม่ได้อัดคลิปโคตรสุดยอดเลยโอเคครับผมก็ได้ Tusk Act 4มาแล้วนะทุกคนหลังจากที่กินกะโหลกไปนะครับ นี่เสียงนี่แบบว่ารู้เลยว่าเป็นตัวอะไรนะครับเวลาเรียกออกมา <laughs> นี่ พูดได้ไหมครับ
ありがとう。
น่าจะเป็นเสียงผู้ใช้ stand เนาะอันนี้ คือมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะทุกคนไอ้ Tusk ของเราเนี่ยนะครับนี่ทุกคนกด M ขึ้นมานะเห็นไหมคือตอนนี้เนี่ย Tusk ของเราสามารถโอล่าได้แล้วนะครับจะสามารถโอล่าได้ทั้งหมดอยู่ที่6วินาทีเนาะแล้วก็ tier ของมันเนี่ยเหมือนจะจัดอยู่ที่แบบว่าเหมือนเหนือจาก SS ขึ้นไปแล้วนะครับทุกคนคือตัวละครที่อยู่ tier นี้เนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> มีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้นเลยโอเคประมาณนี้ครับดูหน้าตาแล้วกันนี่สีชมพูครับโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ มาเรามารีวิวกันครับ ต่อยธรรมดาครับทุกคน เราไม่ได้ต่อยเองนะ stand มันต่อยให้เราละ ดูดิ นิสัย demon นะครับ damage เป็นร้อยอะ ผมไม่อยากให้ทุกคนโฟกัส damage เนาะ เพราะว่า damage มันคลาดเคลื่อนนะครับ อยู่ที่เลเวลคนด้วยเนาะ นี่ประมาณนี้ คลิกขวาได้ครับ จากปกติทำไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ skill E ได้แล้วครับ โอ้ดอกละ40ประมาณนี้เลยทุกคน 6 วินะครับ ต่อยได้ 6 วิ skill R ครับ Heavy Punch แล้วก็ skill T ครับ skill T เป็น skill อะไรเอ่ย skill T skill T จะเป็นกระสุนสีทองครับ นี่เดี๋ยวรีเลือดมันหน่อย ต่อมาครับ skill Y มีไหม อุ้ยทุกคน อ๋อ skill Y มันจะเป็นแบบล็อกเลยครับ โอ้โห
なんて遠い回り道。
ดูดิ โอ้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ ดอกสุดท้ายเท่าไหร่วะน้าโอ้โหตอนแรกมันต่อยถึงตัว M นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยดอกสุดท้ายอ่ะมันเลยตัว Y มาเลยทุกคน ดูไม่ทันอ่ะ น่าจะเป็นพันเลยมั้งเนี่ย ดอกสุดท้าย โคตรแรง มีอะไรอีกไหมครับ ไม่น่ามีแล้วเนาะ โอเค ต่อมาครับ skill F ครับ skill F เป็นอะไรเอ่ย skill F เหมือนเดิมเนาะทำให้ศัตรูมึนงงนะครับ skill F skill G ป้องกันเหมือนเดิมครับ skill H H ทำอะไรครับ จาก skill E เนี่ยย้ายมาเป็น skill H นะครับ ที่มันเป็นเหมือนยิงปืนนะครับทุกคน แต่มันจะเป็นแบบ3นัดเนาะ ต่อมาครับ skill J skill J นี่เหมือนเป็นไอ้นี่ไหมทุกคนครับ ทุกคนครับผมรู้แล้ว skill J เนี่ยมันสามารถยกเลิกอมตะของ Love Train ได้นะครับ D4C Love Train เนี่ยเดี๋ยวผมไปหาD4C Love Train มาต่อยให้ดูนะครับเฮ้ยตัวนี้มันโกงมากเลยนะทุกคน skill J มันยกเลิกอมตะของ D4C Love Train ได้ โคตรโหด ต่อมาครับก็เป็น skill Z เนาะทุกคน skill Z ก็เป็น skill สไลด์นะครับยังอยู่เนาะโอเค แล้วก็ skill X ครับ skill X ทำไร skill X ก็ เป็นอะไรอ่ะเป็นก็คล้ายๆกับกระสุนปืนเหมือนกันครับทุกคน skill Z กับ skill X นี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แค่ทำ damage เฉยๆเนาะนี่ครับทุกคนครับผมจะสาธิตให้ดูเนาะ skill J เนี่ยมันสามารถ cancel อมตะของ D4C Love Train ได้จริงๆนะฮะทุกคนครับ คือแบบว่ามันโกงมากอะขนาดแบบอมตะของ D4C ยัง cancel ได้ ทุกคนดูตีไม่โดนใช่ไหม skill J ครับ ตูมหายเลยเห็นไหม หายเลยครับ โอ้โห โคตรดิบ โอเคครับทุกคนครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Tusk Act 4เนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่ <laughs> ยัดเลย Love Train หรอ Love Train หรอ
なんて遠い回り道。
โคตรดิบ